ด่านพรมแดนตอนนี้เนี่ยเริ่มจะคึกคักนักท่องเที่ยวก็เดินทางมาเที่ยวกันมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลานะคะเห็นว่าคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเขาทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวค่ะขณะที่เจ้าหน้าที่ก็ยังคุมเข้มการเข้าออกพื้นที่ด้วยค่ะ บรรยากาศในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลาตั้งแต่ช่วงเช้านี้เห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลนะทยอยเดินทางผ่านด่านพรมแดนกันอย่างต่อเนื่อง
อืม
ทั้งที่เดินทางมาเป็นกรุ๊ปทัวร์ด้วยรถบัสแล้วก็รถยนต์ส่วนตัวแล้วก็มีทริปท่องเที่ยวของชาวไทยด้วยนะคะโดยนายบรรเจิดนักท่องเที่ยวชาวไทยบอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะมาในช่วงวันแล้วแล้วก็ชอบที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้อย่างที่อำเภอเบตงเพราะเขาบอกว่าอากาศดีอาหารก็ร้อยผู้คนก็อัธยาศัยดีค่ะก็เลยอยากจะลองมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองแล้วจะรู้ว่าที่เบตงนั้นน่าอยู่ขนาดไหนช่างหวะ
อืม ไอ้ยะแล้วเลยอยากไปเลยนะคะ
อยากไปเลยใช่ไหม
ส่วนในมีการแจ้งเตือนแล้วก็ยกระดับฟ้าระวังสูงสุดนั้นค่ะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็มาเลเซียก็ยังคงเชื่อมั่นในความปลอดภัยแล้วก็ทยอยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องเลยนะก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยค่ะเป็นไปอย่างคึกคักซึ่งเป็นอีกหนึ่งสีสันแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในมาตรการความปลอดภัยค่ะแต่ว่าเพื่อนมารื้อค่ะเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงก็ยังคุมเข้มด้านความมั่นคงนะโดยมีการตรวจการเดินทางเข้าออกพื้นที่ทั้งบุคคลแล้วก็รถทุกชนิดนั่นเองค่ะลองฟังเสียงเลยค่ะ
ต้องมาด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันนะ
ครับ อื ม
ถ้าถ้าเราฟัง
แล้ว
หนังสือพิมพ์หรือว่า ข่าวทาง ทางโทรทัศน์ทางสื่อแล้วเนี่ยเราก็
สื่อ อืม ครับ
เข้าใจได้สับสนพอสมควร
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกนะเป็นเมืองน่าเที่ยวแค่นั้น
ครับ
คนน่ารักคนภาคใต้
อืม ครับ อืม
นักท่องเที่ยวเนี่ยจะเข้าทางด้านเบตงมากกว่า
ครับ
เพราะเขารู้ว่า ทหารไทยเราหรือว่าชาวเบตงเนี่ยต้อนรับดี
อืม
ความปลอดภัยสูง
ครับ